ครับนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีอีกครั้งนะครับ วันนี้จะมาเป็นการรีวิวโปรแกรม YTD Video นะครับ Downloader หรือเป็นโปรแกรมจำพวกที่ว่าเราใช้งานในการดาวน์โหลดคลิปจาก YouTube ทั่วไปนะครับ บางคนหลายท่านอาจจะมองว่ามันมีความสามารถแค่แค่นั้นเองเหรอ ในการดาวน์โหลดคลิปจาก YouTube แค่นั้นเองเหรอครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำในเวอร์ชัน Pro นะครับ ก็คือเวอร์ชัน Pro เนี่ยนอกจากว่าเราจะดาวน์โหลดคลิปได้แล้วครับ นี่ไฮไลท์เรายังอยู่แน่เราสามารถเลือกที่จะแปลงวิดีโอไฟล์ได้ด้วยนะครับ นี่ครับ สมมุตินะครับ สมมุติผมต้องการแปลงวิดีโอสักวิดีโอหนึ่งนะครับอ่ะผมต้องการแปลงหนุ่มใต้สาวเหนือของล้านนานะครับ ผมต้องการจะแปลงเป็นเพลงนะครับ เพลงเฉยๆ เอ็ม พี สาม หรือจะเป็นวิดีโอนะครับ นี่ครับเลือก อันนี้จะเป็นตัวเลือกระดับนะครับ ว่าเราต้องการเลือกคุณภาพแบบไหนนะครับ เมื่อเราเลือก High ก็คือระดับสูงนะครับ หลังจากนั้นก็มาเลือกที่โฟลเดอร์นะครับ ว่าเราจะต้องการเก็บไว้ที่ไหนครับ ถ้าเราต้องการเลือกไว้ที่นี่ก็โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นการเลือก volume ว่าเราจะใช้ volume แค่เท่าไหนนะครับนะครับ สมมติเรามาเข้าสู่การ convert เลยนะครับ นี่ครับเป็นการแปลงไฟล์นะครับสำหรับผมนะครับที่มองว่าโปรแกรมนี้ดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า เราไม่ต้องวุ่นนะครับในการหาโปรแกรมแปลงไฟล์อะไรต่างๆนานานะครับอ่าที่สำคัญนะครับยังมีอีกนะครับหนึ่งสามารถตัดวิดีโอได้ด้วยนะครับ ตัดยังไงครับก็อย่างเช่นเราเราต้องการนะครับนาทีที่หนึ่งถึงนาทีที่สามนะครับอ่าอันนี้ผมมาดูนะครับว่ามันยังกี่นาที เราใช้โหมดคัดวิดีโอนะครับ ตั้งแต่นาทีที่สองขอโทษครับ ก็คือสองวินาทีนะครับ จนถึงสองนาที จากนั้นมาลอง convert to video อ๋อไม่ใช่นะครับ ก็คือมันฟ้องว่าไม่ถึงนะครับ ก็คือนี่ครับก็คือการง่ายครับ เราเริ่ม start เวลาเท่าไหร่จบเวลาเท่าไหร่นะครับ นี่คือการรีวิวของโปรแกรมดาวน์โหลดนะครับ ส่วนมาหน้านี้หน้าต่างของดาวน์โหลดเนี่ย ก็ไม่ยากนะครับ สมมุติผมต้องการจะไปหาคลิปดาวน์โหลดคลิปของ YouTube เนี่ยสักคลิปหนึ่งสมมติรวมเพลงของพี่ปูพงษ์สิทธิ์นะครับนะครับ มาเลยครับมาใช้งานกันที่โปรแกรมเลยนะครับ ก็ก๊อปมาวางเห็นไหมครับ เราอาจไม่ต้องก๊อปก็ได้ครับ จากนั้นเรามาเลือกนะครับว่าเราจะเลือกดาวน์โหลดเป็นอะไรนะครับ เอ็ม พี สาม เอ วี ไอ หรือจะต้องการ เอ็ม พี สี่ เอ็ม นะครับ ต้องการใส่ไฟล์โทรศัพท์อะไรพวกนี้นะครับ เลือกได้อีกนะครับ ว่าเราต้องการโหลดระดับไหนนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็จบการนำเสนอโปรแกรม YTD Download นะครับ ใครมีข้อสงสัยประการใดก็แนบลิงก์ไว้ข้างล่างหรือหรือฝากข้อความไว้นะครับสำหรับใครที่อยากได้โปรแกรมเวอร์ชัน Pro เนี่ยเดี๋ยวผมอัพให้นะครับ ก็ถ้าเป็นเวอร์ชัน Pro เนี่ยจะใช้งานฟังก์ชันต่างๆได้เยอะขึ้นนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ